คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมโบราณสถานเก่าแก่สมัยพระเจ้าอู่ทองนะครับ ต้นกำเนิดพระผงสุพรรณที่โด่งดังมากในวงการพระเครื่อง และเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่องยอดนิยม วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นวัดสำคัญของเมืองโบราณสุพรรณบุรี มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น สมัยก่อนเคยเป็นศูนย์กลางของเมืองสุพรรณบุรี ถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอู่ทอง เนื่องจากว่าพระปรางที่วัดพระศรีมหาธาตุมีการค้นพบพระเครื่องเป็นจำนวนมาก อาทิพระผงสุพรรณ พระมเหสวนเนื้อชินเงิน พระพิมพ์สุพรรณยอดโถเนื้อชินเงิน พระขุนแผน พระสุพรรณหลังพระ พระปทุมมาศและพิมพ์ต่างๆ อีกมากมาย ตามประวัติมีพระฤาษีสี่ตนเป็นประธานผู้สร้าง โดยมีพระฤาษีพระตมุนีเป็นประธาน พระฤาษีพิลาไลย พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีตาวัว และมีพระฤาษีอีก 11 ตนเป็นผู้สร้าง โดยมีพระมหาเถระปิยทัสสฤษีสารีบุตร เป็นองค์ประธานพิมพ์ลายนิ้วมือ เพื่อทำถวายแก่พระยาศรีธรรมโศกราช เพื่อบรรจุในพระปรางวัดพระศรีมหารัตนมหาธาตุเพื่อเป็นการบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอัญเชิญเทพยตามาช่วยกันทำพิธีปลุกเสกด้วยมนต์คาถาครบ 3 เดือนครับ พระพุทธคุณจะเป็นไปในทางเมตตามหานิยมป้องกันอันตรายทั้งปวงครับ